ใกล้จะถึงเกณฑ์แล้วเข้าไปกระตุ้นโดยการไปตอบใต้โพสต์ใต้คอมเมนต์อันนั้นนั่นเองเนาะบางคลิปเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยเอาไว้เนี่ยระบบยังไม่นำส่ง ในบ้าน ระบบก็จะนำส่งคลิปของตัวเองเนี่ยมาที่หน้าฟีดให้สุได้เห็นแล้วก็จะโชว์ คอมเมนต์เลยให้สุเนี่ยได้เข้าไปตอบที่หน้าฟีดเองเลยไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะทำแบบนี้ไม่ผิดกฎนะคะเพื่อนๆเราไม่ได้ ตั้งหน้าตั้งตาดูของเราเองนะคะเพียงแต่ว่าเราไปตอบ ไม่กรอบแล้วอ่ะ ถ้ากรอบๆคงจะอร่อยดีเนาะ กันนะคะระบบก็จะนำส่งนะคะ คลิปไหนภาพไหนที่ดูว่ายอดวิวโดดเด่นให้เราพยายามเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับโพสต์นั้นใต้คอมเมนต์โพสต์เก่าๆของเราเพื่อให้ระบบเนี่ยนำส่งคลิปของเราไปที่หน้าฟีดเพื่อนๆใหม่อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเป็นการกระจายผลงานของช่องเรานั่นเองเนาะถ้ามีค่ะ สงสัยระบบจะชอบให้เราโชว์หน้าโชว์ตาคลิปไหนคอมเมนต์เลยให้สุเนี่ยได้เข้าไปตอบที่หน้าฟีดเองเลยไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆกันไหม ก็สิเห็นไหม <laughs> ยาวมาก เดี๋ยวลองดูซิเป็นยังไงบ้างตัวเล็กกับตัวใหญ่นี่รสชาติต่าง เดี๋ยวลองชิมปาท่องโก๋ยักษ์ดูซิเป็นยังไงบ้าง และจะไม่ค่อยกรอบแล้วเพราะว่านานแล้ว ดูตัวคลิปลงโพสต์ลงตามปกติไปเรื่อยๆ แล้วยอดวิวเนี่ย ของวัน ที่เราลงไป ก่อนหน้านี้กันไหม ใกล้จะถึงเกณฑ์แล้วเข้าไปกระตุ้นโดยการไปตอบใต้โพสต์ใต้คอมเมนต์อันนั้นนั่นเองเนาะบางคลิปเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยเอาไว้เนี่ยระบบยังไม่นำส่ง ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อนๆการทำคลิปนะคะของบ้านสู่เนี่ยถ้าเป็นคลิปที่มานั่งพูดแบบนี้ระบบเนี่ยจะนำส่งดีมากๆเลยที่ปฏิสัมพันธ์ไปบางส่วนแล้วยอดวิวเนี่ยก็จะยังไม่ได้ขึ้นเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะทำแบบนี้ไม่ผิดกฎนะคะเพื่อนๆเราไม่ได้ ตั้งหน้าตั้งตาดูของเราเองนะคะเพียงแต่ว่าเราไปตอบกันไหม มาเยอะนะคะเพื่อนๆยอดวิวเนี่ยจะเยอะขึ้นก็ต่อเมื่อข้ามคืนในวันถัดไป แล้วก็ถัดไปเรื่อยๆนั่นเอง แล้วทีนี้ ปฏิสัมพันธ์ใต้โพสต์ ของแต่ละโพสต์นะคะที่ระบบจะนำส่งมาให้เนาะเราก็ไปมีปฏิสัมพันธ์ใต้โพสต์ตรงนั้นก็ได้นะคะเพื่อนๆก็สิเห็นไหม ยาวมาก เดี๋ยวลองดูซิเป็นยังไงบ้าง ตัวเล็กกับตัวใหญ่นี่รสชาติต่าง น่าจะหลายครั้งแล้วแหละ ก็คือการที่เราเนี่ยเข้าไปดูคลิปของเราย้อนหลังนะคะ ประมาณสัก1 สัปดาห์ นะคะของเมื่อวานหรือของเมื่อวานซืน ยอดวิวก็จะเริ่มขยับขึ้นมาเรื่อยๆเราก็เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับโพสต์นั้นเรื่อยๆอย่างถ้าเราลงของวันนี้เราถ้ายังอยู่ในช่วง รอบบิลรายได้นั้น แล้วมียอดวิวอันไหนยังไม่ถึงเกณฑ์แต่ว่าใกล้แล้วใกล้จะถึงเกณฑ์คลิปลงโพสต์ลงตามปกติไปเรื่อยๆ แล้วยอดวิวเนี่ย ของวัน ที่เราลงไป ก่อนหน้านี้แต่ว่ามารายงานตัวกับระบบแล้วก็รายงานตัวกับเพื่อนๆสายหน่อย ร้อนเข้าถึงของคลิปนั้นเนี่ย สามารถที่จะมียอดรายได้เข้ามา อ่านกันไหม เช้านี้ก็มาทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆแบ่งปันประสบการณ์นะคะเล่าสู่กันฟังเนาะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กัน ทักทายทุกท่านทุกบ้านนะคะสุขสันต์วันจันทร์ วันจันทร์ทุกท่านทุกบ้านค่ะเพื่อนๆวันนี้ไม่ได้ตื่นสายนะคะแต่ว่าตื่นมาภารกิจสารวนหลายเรื่องเลยวันนี้ในบ้าน ระบบก็จะนำส่งคลิปของตัวเองเนี่ยมาที่หน้าฟีดให้สู่ได้เห็นแล้วก็จะโชว์ มีปฏิสัมพันธ์ไปบางส่วนแล้วยอดวิวเนี่ยก็จะยังไม่ได้ขึ้นถ้ายังอยู่ในช่วง รอบบิลรายได้นั้น แล้วมียอดวิวอันไหนยังไม่ถึงเกณฑ์แต่ว่าใกล้แล้วใกล้จะถึงเกณฑ์คอมเมนต์เลยให้สุเนี่ยได้เข้าไปตอบที่หน้าฟีดเองเลยไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆเป็นหรือเปล่าเนาะแต่บ้านสุนะคะถ้าสุเลื่อนหน้าฟีดไปเยอะๆแล้วยังไม่ได้เข้าไปตอบที่ข้อความไม่ได้ไปตอบตรงกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เช้านี้ก็มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆกับเพื่อนๆเช่นเคยค่ะ ใครมีประสบการณ์อะไร เป็นหรือเปล่าเนาะแต่บ้านสุนะคะถ้าสุเลื่อนหน้าฟีดไปเยอะๆแล้วยังไม่ได้เข้าไปตอบที่ข้อความไม่ได้ไปตอบตรงกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะคลิปลงโพสต์ลงตามปกติไปเรื่อยๆ แล้วยอดวิวเนี่ย ของวัน ที่เราลงไป ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวลองชิมปาท่องโก๋ยักษ์ดูซิเป็นยังไงบ้าง และจะไม่ค่อยกรอบแล้วเพราะว่านานแล้ว ดูตัวคอมเมนต์ของเพื่อนนะคะที่สุยังไม่ได้เข้าไปตอบเนี่ยประมาณสัก 2-3 คอมเมนต์เนาะถ้าคลิปไหนที่ระบบนำส่งดีคอมเมนต์ใต้โพสต์นั้นเนี่ยก็จะยาวเป็น 5-6 ยอดวิว ของคลิปนั้นๆเนี่ยสุเคยบอกเพื่อนๆไป เป็นหรือเปล่าเนาะแต่บ้านสุนะคะถ้าสุเลื่อนหน้าฟีดไปเยอะๆแล้วยังไม่ได้เข้าไปตอบที่ข้อความไม่ได้ไปตอบตรงกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเข้าถึงของคลิปนั้นเนี่ย สามารถที่จะมียอดรายได้เข้ามา เพิ่งจะได้กินกาแฟถ้วยโปรดค่ะทุกคนตื่นมาเช้ามากแต่ว่าเคลียร์งานอยู่นะคะ เช้านี้ก็มีปลาต้องโกตัวใหญ่ ไม่กรอบแล้วอ่ะ ถ้ากรอบๆคงจะอร่อยดีเนาะ ถ้าไม่ได้เข้าไปตรงกระดิ่งแจ้งเตือนข้อความเนาะในกรณีที่เยี่ยมบ้านเพื่อนแบบยาวๆช่วงหน้าฟีดนะคะ ทีนี้ การเพิ่มเนาะไส้กล้วยไส้เผือก มาค่ะทุกคน เติมพลังยามเช้าด้วยกันค่ะ กับกาแฟถ้วยโปรด ไม่ได้ตื่นสายนะถ้ายังอยู่ในช่วง รอบบิลรายได้นั้น แล้วมียอดวิวอันไหนยังไม่ถึงเกณฑ์แต่ว่าใกล้แล้วใกล้จะถึงเกณฑ์ ทำความสดชื่นด้วยกันจ้าทุกคน ชื่นใจ มีปฏิสัมพันธ์ไปบางส่วนแล้วยอดวิวเนี่ยก็จะยังไม่ได้ขึ้นเพิ่งจะได้กินกาแฟถ้วยโปรดค่ะทุกคนตื่นมาเช้ามากแต่ว่าเคลียร์งานอยู่นะคะ เช้านี้ก็มีปลาต้องโกตัวใหญ่ เดี๋ยวลองชิมปลาต้องโกยักษ์ดูซิเป็นยังไงบ้าง และจะไม่ค่อยกรอบแล้วเพราะว่านานแล้ว ดูตัว เช้านี้ก็มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆกับเพื่อนๆเช่นเคยค่ะ ใครมีประสบการณ์อะไรใกล้จะถึงเกณฑ์แล้วเข้าไปกระตุ้นโดยการไปตอบใต้โพสต์ใต้คอมเมนต์อันนั้นนั่นเองเนาะบางคลิปเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยเอาไว้เนี่ยระบบยังไม่นำส่ง ไม่กรอบแล้วอ่ะ ถ้ากรอบๆคงจะอร่อยดีเนาะ มาเยอะนะคะเพื่อนๆยอดวิวเนี่ยจะเยอะขึ้นก็ต่อเมื่อข้ามคืนในวันถัดไป แล้วก็ถัดไปเรื่อยๆนั่นเองแล้วทีนี้ เป็นที่จะได้รับเหรียญ ให้เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ใต้โพสต์นั้นไปตอบคอมเมนต์สัก 4-5 คอมเมนต์ 4-5 บ้านนะคะที่เขามาคอมเมนต์เราเนาะถ้าไม่ได้เข้าไปตรงกระดิ่งแจ้งเตือนข้อความเนาะในกรณีที่เยี่ยมบ้านเพื่อนแบบยาวๆช่วงหน้าฟีดนะคะ ทีนี้ การเพิ่มเหรียญที่จะได้รับเหรียญ ให้เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ใต้โพสต์นั้นไปตอบคอมเมนต์สัก 4-5 คอมเมนต์ 4-5 บ้านนะคะที่เขามาคอมเมนต์เราเนาะปฏิสัมพันธ์ใต้โพสต์ ของแต่ละโพสต์นะคะที่ระบบจะนำส่งมาให้เนาะเราก็ไปมีปฏิสัมพันธ์ใต้โพสต์ตรงนั้นก็ได้นะคะเพื่อนๆมาเยอะนะคะเพื่อนๆยอดวิวเนี่ยจะเยอะขึ้นก็ต่อเมื่อข้ามคืนในวันถัดไป แล้วก็ถัดไปเรื่อยๆนั่นเอง แล้วทีนี้ น่าจะหลายครั้งแล้วแหละก็คือการที่เราเนี่ยเข้าไปดูคลิปของเราย้อนหลังนะคะ ประมาณสัก1 สัปดาห์ ไม่กรอบแล้วอ่ะ ถ้ากรอบๆคงจะอร่อยดีเนาะ เกณฑ์ที่จะได้รับเหรียญ ให้เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ใต้โพสต์นั้น ไปตอบคอมเมนต์สัก 4-5 คอมเมนต์ 4-5 บ้านนะคะ ที่เขามาคอมเมนต์เราเนาะ คอมเมนต์ของเพื่อนนะคะ ที่สุยังไม่ได้เข้าไปตอบเนี่ยประมาณสัก 2-3 คอมเมนต์เนาะถ้าคลิปไหนที่ระบบนำส่งดีคอมเมนต์ใต้โพสต์นั้นเนี่ยก็จะยาวเป็น 5-6 ถ้ายังอยู่ในช่วง รอบบิลรายได้นั้น แล้วมียอดวิวอันไหนยังไม่ถึงเกณฑ์ แต่ว่าใกล้แล้วใกล้จะถึงเกณฑ์คลิปนั้นให้เยอะนะคะ ก็จะเป็นการ ช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับคลิปนั้น แล้วก็เปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องเราเพิ่มขึ้นไปอีกเนาะ